ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาอยู่ข้างนอกนะครับ สีเขียวๆนะครับ แดดร้อนๆนะครับ มาถ่ายรูปคู่กับโอ่งน้ำตัวนี้นะครับ วันนี้ผมจะเปรียบเสมือนนะครับ ประกันแบบยืดหยุ่นนะครับ ผม ซึ่งเดี๋ยวนี้นะครับ เอ่อนิยมมากนะครับ เพราะตั้งแต่ช่วงโควิดนะครับ เพราะว่าอยากจะทำอะไรก็ได้นะครับ เปรียบเสมือนตุ่มน้ำตุ่มนี้แล้วกันนะครับ เช่นนะครับ ผมเรา เรามีตุ่มน้ำตัวนี้นะครับ เพื่อจะเราเก็บน้ำไว้ถูกไหมครับ ก็เหมือนการออมเงินครับ เราอยากจะออมเงินเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ผม ช่วงไหนที่เราไม่อยากออมนะครับ จะไม่ต้องเทน้ำลงไปก็ได้นะครับ และบางช่วงเวลานั้นนะครับ ก็จะมีฝนลงมาด้วยนะครับ ฝนลงมาก็ทำให้น้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ผม น้ำที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็เปรียบเสมือนนะครับ ผมในเรื่องของการลงทุนนั่นเองนะครับ ผม ตัวฝนนะครับ ผม และระหว่างนั้นนะครับ เห็นไหมครับ เห็นแดดไหมครับ ผมต้องใส่หมวกนะครับ ความร้อนนะครับ ผมก็เปรียบเสมือนในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ผม รวมรวมถึงค่าความเสี่ยงต่างๆนะครับ ผม คลิปนี้นะครับ อยากจะให้เป็นในเรื่องของการยกตัวอย่างให้เห็นภาพก็แล้วกันนะครับ ข้อดีของตุ่มตัวนี้นะครับ แบบที่บอกนะครับ ที่บอกไปแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงแรกๆของตุ่มนี้นะครับ หนึ่งนะครับ เราใส่น้ำลงไปในตุ่มถูกไหมครับ คงไม่มีใครนะครับ ใส่น้ำปุ๊บเนี่ยแล้วอยากตักน้ำออกมา เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าหนึ่งคือในน้ำเนี่ยมันน้อยนะครับ และตักออกมาเนี่ยมันมีโคลนด้วยนะครับ ผม ก็เปรียบเสมือนช่วงแรกๆนะครับ ในการในการออมเงินนะครับ ผม ถ้าเราถอนออกมาเนี่ยนะครับ ผม มันก็มันก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ ผม มีโคลนออกมานั่นเองนะครับ ผม แล้วช่วงไหนล่ะนะครับ ผมที่ เริ่มมีน้ำใสขึ้นนะครับ ควรจะตักได้นะครับ หลังจากเราเทน้ำลงไปทั้งหมดประมาณ เจ็ดถึงแปด ครั้งนะครับ ผม อันนี้ลองถามนักวางแผนการเงินอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คือน้ำเนี่ยมันอยู่ในช่วงบนแล้วนะครับ ผม เราสามารถตักน้ำมาใช้ได้นะครับ นั่นเองนะครับ อ่า ต่อมาครับในเรื่องของ ถ้าน้ำเนี่ยหลังจากเริ่มต้นแล้วใช่ไหมครับ ช่วงกลางๆเนี่ยนะครับ เราสามารถตักน้ำมาใช้สอยอะไรก็ได้นะครับ ตักน้ำมากินนะครับ ผม ตักน้ำมาอาบน้ำก็ได้นะครับ ผม และที่บอกครับตอนนี้นะครับ เรื่องของการออมแบบนี้นะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งคือคนส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อน้ำเนี่ยอยู่ช่วงกลางโอ่งแล้วนะครับ ผมจะตักน้ำออกมานะครับ ก็คือจะเอาเงินมาใช้เนี่ยนะครับ ในเรื่องของการลดหย่อนภาษีนะครับ ผมก็คือถอนออกมานะครับ เพื่อจะเอาน้ำเดิมนะครับ มาเทใส่ใหม่นะครับ มาใช้ลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับ หรือเขา ส่วนใหญ่นะครับ คนอธิบายจะอธิบายง่ายๆว่าออมสิบปีนะครับ ผมแล้วก็สามารถลดหย่อนภาษีได้ตลอดชีวิตนะครับ ลองไปดูในคลิปแยกกับผมอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ นอกจากตักน้ำแล้วนะครับ ผมแล้วก็ ช่วงเวลาที่เราเอาน้ำไปใช้นะครับ มีสองมีมีสองอย่างด้วยกันนะครับ ที่เราเอาน้ำไปใช้นะครับหนึ่งก็คือเอาน้ำไปใช้ประโยชน์นะครับ เอาไปใช้จ่ายเอาไปใช้กินนะครับ ผมสองนะครับ คือเอาน้ำไปใช้นะครับ ในเรื่องของเอาไปใส่ตุ่มกระจายความเสี่ยงนะครับ ก็เปรียบเสมือนว่าสมมตินะครับ ถ้าตุ่มนี้แตกโพะนะครับ เราเอาน้ำที่เราสำรองไว้แล้วเนี่ยนะครับ ก็เปรียบเสมือนการซื้อประกันชีวิตเพิ่มนั่นเองนะครับ เรายังมีตุ่มสำรองที่เราเอาน้ำไปใส่อยู่นั่นเองนะครับ ผมเราสามารถเพิ่มลดการลงทุนได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงลองถามนักวางแผนการเงินดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ผม แล้วก็สุดท้ายนะครับ ข้อจำกัดของตุ่มนี้คืออะไรครับ ในเมื่ออันนี้นะครับ เมื่อเราอยากใส่เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ อยากจะเอาออกเมื่อไหร่ก็ได้เหมือนกันนะครับ ผมความแน่นอนของปลายทางนะครับ มันอาจจะไม่แน่นอนนะครับ ผมอันนี้ขึ้นอยู่กับวินัยของเราทีหนึ่งนะครับ ผมทุกอย่างนะครับ ผมการออมเงินนะครับ มีข้อดีข้อเสียนะครับ ที่แตกต่างกันนะครับ ผมอันนี้ผมแนะนำเพราะว่าเรื่องของตอนนี้นะครับ สภาวะโควิด หรือว่าความไม่แน่นอนของอาชีพนะครับ แนะนำว่าให้เป็นการออมเงินแบบตุ่มแบบนี้นะครับ ผมว่ามันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ผมก็คลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้คนที่ดูคลิปนี้นะครับ ผมเก็บเงินสำเร็จนะครับ เก็บตุ่มอย่างน้อยหนึ่งตุ่มสำเร็จแล้วกันนะครับ ผมครับ สวัสดีครับ